พี่เคนะครับจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยจอมทองนะครับเจ้าหน้าที่พละศึกษานะครับกิจกรรมฟิตเนสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมานำออกกำลังกายนะครับโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่าที่จะเล่นนะครับเป็นท่าเกี่ยวกับบริหารแกนกลางลำตัวนะครับพร้อมกับขาด้วยนะครับอ่ะทำยังไงมาดูกันนะครับอันดับที่แรกนะครับยืนนะครับกางขาแยกกับเสมอหัวไหล่ พร้อมทั้งเอามือนะครับแตะที่ไว้ที่หลังหูนะครับ ลักษณะนั้นนะครับย่อตัวนะครับย่อตัวปุ๊บ ขึ้นตัวตรงนะครับพร้อมกับ ศอกแต่เข่านะครับปุ๊บลง นะครับสลับกันไปนับเป็นหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค สอง นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับทำไปนะครับประมาณสัก 15-20 ครั้งนะครับแล้วก็พักนะครับพักประมาณ30 วิ ต่อ1เซตนะครับทำทั้งหมด3เซต นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ